เคสที่เหมียวเจอมากที่สุดก็คือเคสของท่านที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะ บางท่านนะคะเป็นที่ท้ายทอยนะคะเป็นสะเก็ดขาวๆบางท่านก็เป็นที่มือนะคะเหมือนคนที่เป็นโรคน้ำเชื้อรานะคะแบคทีเรียนะคะบางท่านก็เป็นที่เท้าแต่เคสที่เจอหนักที่สุดเลยนะคะก็พุพองทั้งแขนทั้งขาเลยค่ะเป็นค่อนข้างมากร้อยทั้งร้อยนะคะท่านที่เป็นแล้วบางท่านไม่กล้าไปพบหมอเนื่องจากว่าอาย ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปพบหมอ นะคะเราก็ต้องหาอาหารเสริมค่ะอย่างเช่นตัวนี้นะคะ อาหารเสริมตัวนี้นะคะ น้ำว่าน S Vera นะคะจะช่วยลดอาการคันนะคะช่วยฟื้นฟูผิวหนังที่อักเสบนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยทีเดียวแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัว NUTRIGA จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียและขจัด นะคะ เชื้อโรคต่างๆนะคะแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ ลดอาการอักเสบนะคะถามว่าทำไมถึงต้องทาน2ตัวเหมือนเราเป็นไข้อะค่ะทำไมคุณหมอถึงให้ยาลดไข้แล้วก็แก้อักเสบเหมือนกันเลยค่ะ2ตัวนี้จะช่วย ลดอาการคันและอักเสบแล้วก็การลุกลามของท่านที่เป็นโรคสะเก็ดเงินได้ดีมากเลยนะคะข้อควรระวังนะคะสำหรับท่านที่เป็นโรคสะเก็ดเงินสิ่งที่ต้องห้ามมากๆเลยนะคะคือ 1. งดเหล้าและเบียร์นะคะ 2. ลดของหมักของดองเช่นหน่อไม้หรือไม่ก็ ปลาร้าอะไรอย่างนี้นะคะงดเลยนะคะส้มตำปลาร้านี่งดเลยนะคะ 3. คืออาหารทะเลบางชนิดเช่นกุ้งหรือหมึกนะคะ 4. ห้ามเกานะคะห้ามเกายิกเพราะว่าการเกาการแกะจะทำให้ โรคสะเก็ดเงินลุกลามขึ้นมาได้งดอาการคัน อาการเกาอะค่ะขอโทษที 4 5 5 5 ค่ะ 5 ก็จะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ ห้ามเครียดนะคะท่านที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะสามารถโทรมาปรึกษาเราได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ